ดูจากสภาพนะครับ โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย นี่ครับ ดูผลงาน ดินยังเป็นก้อนๆ เลยนะครับ เจ้าของมาแล้ว เดี๋ยวถามดูจะให้ไถต่อหรือว่า รอฝนก่อน ไถยากอยู่นะ กระโดดเหมือนกบเลยครับ โอ้ ตาบก แข็งแค่นานี้สองนา เนี่ย ฝั่งโน้นบอกดินอ่อน
ดินอ่อนเลยก็ดู
อ๋อ เรียบร้อยนะครับ เนี่ย 8 ไร่ โอ้ ดูใหญ่มากเลยนะ ยาวไปถึงนู่นนะครับ สู้จนเสร็จนะครับ ใช้เวลาวันหนึ่งเต็มๆ เลย โอ้โห มันเสียเวลาไอ้ตรงนาดินแข็งนะครับ แต่ว่านานี้ก็ไล่มาก็ไถง่ายอยู่นะครับ เนี่ยเป็นดินทรายนะข้างบน เสียเวลาช่วงสองสามนาแรกนะครับ ดินแข็งมากนะครับ ก้อนขี้ไถก็ใหญ่มากนะครับ เราต้องแบบไปแบบช้าๆ นะครับ กระโดกกระเดกนะ โอ้ ทรมานมากเลย ผมว่าจะหนีตั้งแต่รอบแรกแล้ว พอดีเจ้าของนามาแล้วก็แกบอกให้ลุยเลยให้เสร็จ เดี๋ยวถ้าฝนมาอีกทีแกก็จะหว่านเลยนะครับ เราก็จะได้งานตีดินต่อนะครับ เนี่ย ก็เลยสู้ไถให้มันเสร็จนะ ถ้าฝนลงอีกทีนึงเขาจะหว่านเลย เราก็จะได้งานปั่นต่อนะครับ ตรงนี้ กินสองต่อเลย นี่ตรงนี้ก็ปั้นคันนาให้ใหม่ครับ ใช้เวลาไม่นานก็เอาแค่ 100 เดียว อ่ะ นี่นะครับที่ปั้นคันนานะครับ เนี่ย นิดเดียว เนี่ย นานี้นะครับ แข็งมาก อันนี้แข็งกว่าเพื่อนเลยนะครับ เนี่ย นานี้ โอ้โห สุดยอดเลย นาแรกไม่เท่าไหร่เนี่ยครับ ที่เราไถนะ เจอนานี้ครับ นาใหญ่ เนี่ย นาสอง นาสาม โอ้โห เนี่ย ผมจะหนีตั้งแต่นาแรกแล้วนะครับ เอา ไถเสร็จแล้วก็สบายใจ เดี๋ยวรอมาอีกทีก็ฝนลงนะครับ แล้วก็จะมาปั่นเลยตรงนี้ เขาจะหว่านเลยนะครับ 8 ไร่นะ ใช้เวลาทั้งวันเลย โอเค ตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วครับ เลิกงานแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวตอนเช้าเราก็ไปลงงานที่ใหม่ต่อนะครับ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะ โอเค ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ